ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ เกิดได้ก็ตายได้ ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า อย่าหลงตนอย่าลืมตัว สุขอย่างพอดี มีอย่างพอใช้ ทุกอย่างเข้าใจ ชีวิตจงใช้อย่างพอเพียง คุณโยม เมื่อให้แล้วไม่ต้องคาดหวังว่าใครจะขอบคุณเราหรือเปล่า เขาจะทำดีตอบกลับเราหรือไม่ ให้ก็คือให้คุณโยม การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คือการให้ที่ดีที่สุดนะ ในขณะที่คนอื่นมองเข้ามาว่าเราสุขสบาย มีเพียงแค่ตัวเรารู้ว่ากว่าจะผ่านปัญหาและอุปสรรคนานามาเนี่ย มันยากลำบากแค่ไหน ขอจงภูมิใจในตัวเองนะ สิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิต คือการมีความสบายใจในทุกๆวัน ไม่ต้องใช้ชีวิตที่หรูหรา แค่ใช้ชีวิตให้เรียบง่ายพอเพียง กินอยู่อย่างรู้คุณค่า และยิ้มได้ทุกวัน เพียงเท่านี้ ความสุขก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว โยม ใจคนไม่แน่นอน ยิ่งคาดหวังก็ยิ่งผิดหวัง เวลาไม่ได้ทำให้ใครได้มั่นคงขึ้น แต่เวลาช่วยให้เรามองเห็นใจของคนชัดเจนมากยิ่งขึ้นต่างหาก ความเปลี่ยนแปลง มันก็แค่เรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ ที่เราต้องเรียนรู้และก็ยอมรับ และก็เตรียมใจด้วยล่ะ ที่จะอยู่กับมัน ความเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่เราต้องเข้มแข็งอดทนคุณโยม ฮึบเข้าไว้ ความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล มาทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างในชีวิตต้องใช้เวลา และการอดทนรอ รอจนกว่ามันจะผ่านไป ทบทวนเรียนรู้ยอมรับ แล้วเราจะพบว่าเรื่องเลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นได้ เรื่องดีที่สุดก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน โลกใบนี้ยังมีสิ่งดีๆรอเราอยู่เสมอนะ เพราะชีวิตมันก็แค่นี้แหละคุณโยม หลายๆคนก็เห็นตอนที่เราใช้เงิน ไม่เห็นตอนที่เราใช้หนี้บ้างเนาะ หมุนหน้าหมุนหลังยังกับลูกข่างนะ <laughs> จำเอาไว้นะว่า สิ่งไหนที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งนั้นกำลังสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง และใช้ชีวิตตัวเองต่อไป อย่าเสียเวลากับสิ่งที่จากไป แต่จงใส่ใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ พอใจกับชีวิตวันนี้ เพราะนี่คือความสุขที่แท้จริงของชีวิตคุณอยู่ เราจะมีความสุขในชีวิตได้ตลอดเวลา หากรู้จักพอใจกับชีวิตในวันนี้อย่างที่เราเป็นอยู่ โดยไม่ต้องกังวลถึงวันข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง การวางแผนอนาคตนั้นดีคุณโยม แต่การกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจได้ พอใจกับสิ่งที่มี ยินดีกับสิ่งที่ได้ คิดถึงอนาคตได้ แต่อย่ากังวลจนเกินเหตุ เพียงแค่นี้เราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดไป เพราะความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเราเอง หากธรรมะนี้ดีมีประโยชน์ แชร์ธรรมะเป็นธรรมทานให้คนที่เรารักได้ฟังด้วยนะคุณโยมนะ ธรรมะสุขใจให้ปัญญาขอเจริญพร